สวัสดีบารมีคนจน เรื่องราวในวันนี้ครับจะเกี่ยวกับเรื่องราวสติปัฏฐาน 4 จะเป็นเรื่องราวของกฎแห่งกรรมมารับฟังกันให้จบไปพร้อมกันนะครับ และถ้าพี่น้องบารมีรับฟังจนจบแล้วคิดเห็นว่าอย่างไรรู้สึกอย่างไรกรุณาคอมเมนต์บอกพี่น้องบารมีท่านอื่นด้วยนะครับ สติปัฏฐาน 4 วัดอัมพวันสิงห์บุรี ให้ฉันเกินกว่าตีราคาเป็นตัวเลขได้ โดย อรวรรณตั้งโชคดี ดิฉันได้อ่านหนังสือกฎแห่งกรรม คำปฏิบัติบางเล่มที่ได้รับความเอื้อเฟื้อจากคุณบุญส่งอินทวีรัตน์ รวมไปถึง มาบอกให้นั่งสมาธิ สวดมนต์ด้วย หนังสือคู่มือสวดมนต์ของวัดอัมพวันสิงห์บุรี ให้ได้ทุกวัน เช้าค่ำแล้วทุกอย่างนั้นจะดีเอง ต่อมา วันที่ 3-4 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2535 อาจารย์นฤมลว่องไว เป็นหัวหน้ากลุ่ม ได้นำคณะครูอาจารย์ และก็ผู้ที่ได้มีจิตศรัทธาไปกราบหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชสุทธิยานมงคลที่สิงห์บุรี ดิฉันก็ได้มีโอกาสติดตามไปด้วยในกลุ่มนี้ และก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อเจ้าคุณ ให้เข้าพบทั้งคณะ ให้ศีลให้พร แผ่เมตตาให้ด้วยความเมตตากรุณาปาณี ทำให้คณะครูอาจารย์ทั้งหมดที่ไป รวมทั้งดิฉันเอง ในวันนั้นรู้สึกว่าหลวงพ่อเจ้าคุณให้การต้อนรับ เหมือนกับญาติที่รู้จักกันมาสัก100 ปี ทั้งๆที่เพิ่งไปกราบหลวงพ่อท่านเจ้าคุณเป็นครั้งแรก ในวันดังกล่าวนั้นแม้ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเพราะว่าหลวงพ่อนั้นมีเวลาน้อยติดกิจงานปลุกคนให้ตื่นสอนคนให้เป็นงานแทบจะไม่มีเวลาเว้นว่างเลยจริงๆดิฉันปักใจแน่ว่า ขอกลับมาวัดอัมพวาอีกครั้ง ปฏิบัติกรรมฐานแก้กรรม7 วันให้จงได้ พอถึงวันที่ดิฉันไปวัดอัมพวันเข้าจริงๆวันที่ 7 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2535 เกิดข้อขัดข้องหนักหน่วงขึ้นอีก เงินขาดมือ ไม่มีเงินพอจะไป ดิฉัน ไม่ละความพยายาม สวดมนต์อธิษฐานลำลึกถึงหลวงพ่อเจ้าคุณ พระราชสุทธิยานมงคล ขอให้ลูก ได้ไปปฏิบัติธรรมด้วยเถิด แล้วอยู่ๆชั่ววันเดียวก่อนไป มีลูกค้ามาอุดหนุน ให้ทำผมสารพัดอย่าง ได้เงินพอเหมาะพอดีสำหรับค่าใช้จ่าย จะเดินทางไปกับขบวนรถของคณะครูอาจารย์จากโรงเรียนขามแก่นนคร และโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย แล้วก็เข้าตำรา มารไม่แก่บารมีไม่กล้า เกิดเหตุเข้ากับดิฉันจนได้ อยู่ได้3 วันเท่านั้น ได้รับเมตตาจากคุณบุญส่ง คุณพรศรี อินทวีรัตน์ แจ้งผ่านไปทางหลวงพ่อเจ้าคุณที่วัดอัมพวัน ว่าเด็กหญิงวาสนาตั้งโชคดี บุตรของดิฉัน ที่ฝากยาอยู่ที่มุกดาหารป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลมุกดาหาร ดิฉันรีบกลับมุกดาหาร โดยหลวงพ่อเจ้าคุณและหัวหน้าแม่ชีวัดอัมพวัน ได้ฝากรถที่จะเข้ากรุงเทพ ให้มาต่อรถที่บางปะอิน พอถึงมุกดาหาร ได้พบบุตรสาวอยู่ในอาการโคม่า อาการขั้นสุดท้าย ดิฉันหมดที่พึ่ง นึกอะไรไม่ออก มืดไปหมด ดิฉันมาโทรศัพท์ทางไกล ร้องไห้โฮพูดกับคุณบุญส่งอินทวีรัตน์ คุณบุญส่งนั้นแนะนำให้รำลึกถึงหลวงพ่อเจ้าคุณวัดอัมพวัน และในเวลาถัดมาเพียง15 นาทีเท่านั้น หลวงพ่อเจ้าคุณพระราชสุทธิยานมงคล ก็รู้อาการป่วยของบุตรดิฉัน ท่านได้แผ่เมตตาด้วยกระแสบุญบารมีที่แรงกล้าส่งพ่วงไปถึงเด็กหญิงวัสนาบุตรสาวของดิฉัน ที่จังหวัดมุกดาหาร ดิฉันใจสั่นขวัญระทึกอยู่ที่มุกดาหาร รำลึกถึงหลวงพ่อเจ้าคุณวัดอัมพวันตลอดเวลา ผลปรากฏว่า ลูกสาวของดิฉัน ซึ่งอาการขั้นสุดท้าย ตายไปแล้วนั้น ท่านได้รับความช่วยเหลือจากแพทย์โรงพยาบาลมุกดาหารสุดฝีมือ สุดความสามารถอีกครั้ง หายใจเฮือกรอดตายได้ฟื้นขึ้นมาได้ค่ะ ลูกสาวของดิฉันอายุ10 ขวบ กับ1 เดือน รอดตายขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์ ดิฉันและสามีนำลูกออกจากโรงพยาบาลมุกดาหารมารักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์แพทย์ขอนแก่นเรียบร้อยแล้วก็พากันกลับบ้าน ตั้งใจจะอาบน้ำ ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจะไปเฝ้าลูกสาวต่อเพราะว่าเหน็ดเหนื่อยมาหลายวันแทบจะเดินไม่ไหว พอเปิดประตูเข้าบ้านฉับพลัน ดิฉันขนลุกไปทั้งตัว น้ำตาแห่งความปลื้มปิติ ไหลเอ่ยคอเบ้า กลิ่นหอมดอกไม้นานาพันธุ์ กลิ่นควันธูปควันเทียนเคล้าคลุ้งหอมชื่น ด้วยกระแสลมที่โบกโชย เข้ามาทางด้านหลังบ้าน ดิฉันพนมมือไหว้รำพึงว่าขอบคุณคุณแม่กาหลง ลูกทราบแล้วว่า คุณแม่กาหลง ติดตามมาช่วยดูแลช่วยหลวงพ่อเจ้าคุณ วัดอัมพวันตลอดเวลา ดิฉันทราบแล้วค่ะ ดิฉันได้เล่าเรื่องบางส่วนที่ได้สัมผัสกับสติปัฏฐาน 4ทางสายเอกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ดิฉันนั้นได้ไปเข้ารับการฝึกฝนมาแม้เพียงชั่วช้างกระดิกหูก็ให้คุณค่าต่อชีวิต ชนิดที่ไม่อาจจะตีราคาเป็นตัวเลขได้ถ้าเทียบประสบชะตากรรมเลวร้ายมืดแปดทิศ อย่าคิดสั้นนะคะ ขอแนะนำว่าให้ทดลอง ถ้ายังไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ลองไปฝึกปฏิบัติธรรมแก้กรรมด้วยหลักสติปัฏฐาน 4 ยืนเดินนั่งนอนด้วยมีสติ กำหนดรู้เท่าทัน แยกแยะให้ออก อันไหนเป็นอดีตอันไหนเป็นปัจจุบัน ทำงานบ้านอยู่ ก็ฝึกสติปัฏฐาน 4 ได้ ทำราชการอยู่ ทำอาชีพใดๆอยู่ก็ฝึกสติปัฏฐาน 4 ได้ ทำได้ทุกอริยบท เพราะว่าทางสายนี้เป็นทางสายเอกแท้จริง ทางนี้เดินมาเถิดไม่หลงทางแน่ขอให้เชื่อมั่นศรัทธามั่น ตั้งใจมั่นแน่วแน่ มาปฏิบัติธรรมกรรมฐานแก้กรรมที่วัดอัมพวันสิงห์บุรี วัดนี้ไม่ได้เรี่ยไรบอกบุญ มีแต่ให้ และให้และให้ มาเถอะ ที่นี่ร่มเย็นและสันติสุข พี่น้องบารมีคนจนทุกท่านครับ ท่านฟังเรื่องราวนี้แล้วท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ใครที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่หรือว่ามีครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้องที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ ก็ขอให้สู้ๆไปด้วยกันนะครับ ดังเรื่องราวที่ได้เล่าไปเมื่อสักครู่นี้นั้น บารมีเชื่อว่าจะเป็นกำลังใจแก่พี่น้องบารมีคนจนทุกๆท่านครับ แล้วกรุณาช่วยแชร์เรื่องราวนี้ออกไปเพื่อเป็นหนึ่งแรงบุญหนึ่งแรงช่วยให้กับคนที่เขากำลังเดือดร้อนอยู่ด้วยเถอะนะครับ ลำดับถัดไปครับพี่น้องบารมี เรามาฟังเกี่ยวกับเรื่องราวถัดไปที่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับ กับเรื่องราวที่ว่าเหตุอัศจรรย์ขณะทำกรรมฐาน โดย อุไรคมคาย เรื่องที่ข้าพเจ้าจะเล่าดังต่อไปนี้บางท่านนั้นที่ไม่มีความเชื่อถือสิ่งที่ประหลาดที่ได้อยู่รอบๆตัวเรา หรือว่าไม่เคยปฏิบัติกรรมฐาน อาจจะได้คิดว่า ข้าพเจ้านั้นเขียนเรื่องขึ้นเพื่อเชิญชวนให้คนเข้าวัดอัมพวันก็ได้ แต่ว่าข้าพเจ้า ขอกราบเรียนด้วยความจริงใจว่า ปัจจุบันนี้นั้น ไม่มีความจำเป็นเลย ที่จะต้องชักชวน คนเข้าวัดอัมพวัน เหตุก็เพราะว่าคนที่เข้าวัดอัมพวันทุกวันนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชสุทธิยานมงคล หลวงพ่อจรัญ และอุบาสกอุบาสิกา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทั้งวัดอัมพวัน ก็ต้อนรับกันแทบไม่ไหวอยู่แล้ว วันแรก ที่ข้าพเจ้าไปปฏิบัติกรรมฐานที่วัดอัมพวัน ยังไม่รู้สึกว่าเป็นอะไรมาก เพียงปวดขาและก็ปวดแขน เวลาเดินจงกรมและนั่งสมาธิ แต่ว่าพอเริ่มวันที่สอง หลวงพ่อ ท่านให้คณะปฏิบัติกรรมฐาน และญาติโยมเข้าไปสวดมนต์ฟังเทศน์ในโบสถ์ ตั้งแต่2 ทุ่มถึง4 ทุ่ม ประมาณต้นปีพุทธศักราช 2534 ซึ่งข้าพเจ้านั้นได้ฟังหลวงพ่อเทศเป็นครั้งแรก ท่านเทศชวนฟังมาก มีคำพูดขำขันแทรกธรรมะ ทำให้พวกเรานั้นไม่เบื่อและไม่ง่วงนอน ซ้ำนั้นยังทำให้พวกเราได้หัวเราะกันเป็นครั้งคราว ข้าพเจ้าได้สังเกตเห็นนักปฏิบัติส่วนมาก ฟังกันอย่างเป็นสุข และเพลิดเพลิน แต่ว่ามีบางคน มีอาการเหมือนข้าพเจ้า ก็คือต้องเปลี่ยนท่านั่งอยู่เรื่อยๆแทบจะทุก 2-3 นาทีเลยก็ว่าได้ แต่ว่าก็ยังอุ่นใจเพราะว่าวันนั้นลูกสาวของข้าพเจ้า ไปปฏิบัติอยู่ด้วย ข้าพเจ้า ทนกัดฟันนั่งฟังด้วยความทรมาน จนหลวงพ่อท่านนั้นเทศจบกล่าวอนุโมทนาให้ศีลให้พรจบ ข้าพเจ้า ตั้งใจรับ ด้วยการทำใจสงบ พร้อมกับรับศีลรับพรด้วยความตั้งใจ พอแม่ชีหัวหน้าได้บอกว่า สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกัน กลับที่พักได้ พอข้าพเจ้าจะลุกขึ้นเตรียมเดินกลับ ให้มีความประหลาดใจตัวเอง ที่เดินได้เป็นปกติ จะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ กลับที่พัก โดยไม่ต้องให้ลูกช่วยเหลือเลย หลังจากการปฏิบัติกรรมฐาน เมื่อมาอยู่บ้านข้าพเจ้านั้นนำคำสั่งสอนของหลวงพ่อ ไปปฏิบัติที่บ้านตามปกติ ก็คือเดินจงกรม นั่งสมาธิทุกวัน ตามแต่เวลาจะอำนวย พอประมาณวันที่3หลังจากกลับบ้าน ในขณะที่นั่งสมาธิ เวลาประมาณ3 ทุ่มเศษ ข้าพเจ้านั้นได้กลิ่นยานัดอย่างแรงเหมือนมีใคร มานัดยาอยู่ใกล้ๆข้าพเจ้านั้นรีบลืมตาขึ้นดู ในขณะนั้นข้าพเจ้าก็นั่งอยู่ในห้องคนเดียว โดยปิดประตูล็อกเรียบร้อย จึงเรียกถามลูกหลานว่า มีใครมาบ้านเราเพราะว่าได้กลิ่นยานัดฉุนไปหมด ก็ได้รับคำตอบกับทุกคนว่า ไม่มีใครมาและก็ไม่มีใครมียานัด ข้าพเจ้านั้นเก็บความสงสัยไว้ในใจ จนถึงวันเสาร์ ซึ่งก็เป็นวันที่ลูกๆว่างกัน ข้าพเจ้านั้นจึงพาไปหาแม่ยาย แม่ซุมที่วัดอัมพวัน แล้วก็เรียนถามท่านว่า ข้าพเจ้าได้กลิ่นยานัด ในขณะนั่งสมาธิ นั่นหมายความว่าอะไร แม่ใหญ่ได้ตอบว่า นั่นแหละแสดงว่า ท่านหลวงพ่อส่งยานไปตรวจสอบการปฏิบัติของศิษย์ใหม่นะสิ ข้าพเจ้าก็ถามต่อไปอีกว่า หลวงพ่อท่านนัดยาด้วยหรือคะแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ได้พยักหน้าและอมยิ้ม ข้าพเจ้า จึงอยู่คุยกับแม่ใหญ่พอสมควรแล้ว แล้วก็ลากลับ เนื่องจากระยะนั้นข้าพเจ้าเป็นโรคปวดกระดูก ปวดตามเนื้อตามตัวเพราะว่าเป็นโรคที่ไม่ทราบเหตุแน่ชัด ลูกๆก็ได้พาไปตรวจที่โรงพยาบาลหลายครั้ง แต่ละแห่งก็ได้บอกสาเหตุไปต่างๆกัน แล้วจัดยาไปให้รับประทาน แต่ว่าอาการก็ไม่ดีขึ้น ข้าพเจ้า จึงได้หันหน้าเข้าหาธรรมะเป็นที่พึ่ง เพราะว่าความจริงแล้ว ไม่เชื่อสนิทใจว่าธรรมะนั้นจะช่วยได้ ดังนั้น พอเดือนสิงหาคม ซึ่งใกล้วันเกิดของหลวงพ่อ ข้าพเจ้านั้น จึงได้ไปอยู่ปฏิบัติธรรมอีก7 วัน คราวนี้ พอเริ่มปฏิบัติวันแรก มีแต่กลิ่นศพเน่าๆ เหม็นตลอดเวลา ข้าพเจ้าก็ยังไม่ได้ฉงนใจ คงมีความเชื่อมั่นว่า คงมีศพมาเก็บไว้ในวัดนี้แน่ๆ พอกลับถึงที่พัก ข้าพเจ้าก็ได้ถามเพื่อนที่พักห้องเดียวกันว่า ใครได้กลิ่นศพบ้าง เขาก็ตอบว่าไม่ได้กลิ่นอะไร ศพวัดนี้หลวงพ่อไม่ให้เก็บนะ พอตั้งแล้วจะต้องเผาเลย พอตกกลางคืนจะต้องปฏิบัติตั้งแต่1 ทุ่มถึง3 ทุ่ม ข้าพเจ้า คงได้กลิ่นเช่นเดิม ก็คือกลิ่นศพเน่า พอรุ่งขึ้นเมื่อมีโอกาสข้าพเจ้าก็ได้ไปเรียนถามแม่ใหญ่ทันที แม่ใหญ่ได้แนะนำว่า พอได้กลิ่นอะไร ต้องภาวนาว่า กลิ่นหนอ กลิ่นหนอ จนกว่ากลิ่นนั้นจะหายไป ความจริง หลวงพ่อท่านย้ำเสมอว่า เกิดอะไรขึ้น ในขณะที่เรากำลังปฏิบัติ ให้เรากำหนดสิ่งนั้นๆ โดยลงท้ายว่าหนอ เสมอ เช่น ปวดหนอ เจ็บหนอ เห็นหนอ กลิ่นหนอ เสียงหนอ ข้าพเจ้าจึงเข้าใจ แล้วจำใส่สมอง ตั้งแต่นั้นมา พร้อมทั้งปฏิบัติตามแล้ว จะทำให้เรารู้สึกตัวเสมอ ไม่เผลอตัว ดังนั้น ถ้าท่านใด ต้องการจะเห็นสิ่งอัศจรรย์อย่างข้าพเจ้า หรืออาจจะเห็นสิ่งแปลกๆได้สัมผัสกับสิ่งแปลกๆท่านจะลองปฏิบัติกรรมฐานดูบ้างก็ได้ แล้วท่านจะแปลกใจ ในเรื่องของสิ่งรอบๆตัวเรานี้อย่างที่สุด ซึ่งไม่มีใครอธิบายให้เราเข้าใจได้ เท่ากับเรา ได้ปฏิบัติด้วยตนเอง แล้วท่านนั้นจะเห็นจริง และยอมรับว่าการศึกษาพระพุทธศาสนานั้น ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง จึงจะรู้จริงเห็นจริง เป็นอย่างไรกันบ้างครับพี่น้องบารมีคนจนกับสองเรื่องราวนี้ ท่านฟังแล้วท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้างลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับ ท่านสามารถบอกเล่าเรื่องราวในชีวิตของท่านที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ได้เลยนะครับ ถ้าท่านที่เคยบอกแล้วก็สามารถบอกกันได้อีก เพราะว่าเรื่องราวของท่านนั้นอาจจะไปเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนหรือว่าใครหลายๆคนนั้นอาจจะมีเรื่องราวที่คล้ายกับเรื่องราวชีวิตของท่านอยู่ก็เป็นได้ เราเป็นพี่น้องบารมีคนจนด้วยกันมีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ แล้วที่สำคัญครับการให้ธรรมถือว่าเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุดอย่างหนึ่ง บารมีก็ขอร่วมอนุโมทนากับผู้ที่ได้จัดทำและก็เรียบเรียงเรื่องราวเหล่านี้ด้วยนะครับ และก็ขอร่วมอนุโมทนากับพี่น้องบารมีและคุณผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังมาถึงขณะนี้ด้วยครับ สาธุ บารมีคนจน